สอนยื่นภาษีออนไลน์ครั้งแรกสำหรับคนที่ขายของออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ ค่ะ มาเลยค่ะ ถึงเวลาในการยื่นภาษีกันอีกแล้วนะคะ เข้ามาที่เว็บไซต์กรมสรรพากร กดยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เลือกยื่นแบบออนไลน์ หลังจากนั้นจะเป็นหน้าเข้าสู่ระบบสำหรับใครเพิ่งยื่นภาษีครั้งแรกให้กดสมัครสมาชิกแล้วทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ หลังสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าสู่ระบบด้วยเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร หรือจะเข้าด้วยแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี แอปเป่าตังหรือแอปพลิเคชันธนาคารก็ได้ค่ะ กดเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นให้เลือกเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้เพื่อขอรหัส โอ ที พี เมื่อได้รับรหัสของ โอ ที พี มาแล้วก็กรอกลงไปได้เลยค่ะ แล้วกดยืนยัน โอ ที พี หน้าต่อไปเป็นการเลือกแบบที่ยื่นภาษีค่ะ โดยมีภงดเก้าสิบหรือ เก้าสิบเอ็ด ภงดเก้าสิบสี่ ซึ่งภงดเก้าสิบสี่เนี่ยจะเป็นภาษีครึ่งปี ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะได้ยื่นไปแล้วนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะเป็นภาษีประจำปี เราจะเลือกภงดเก้าสิบหรือ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ กดการยื่นแบบ หน้าแรกจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเอง ตรงข้อมูลของร้านค้าเราสามารถกรอกชื่อร้านค้าที่อยู่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ หรือไม่กรอกก็ได้ค่ะ ส่วนสถานะให้เราเลือกเลยนะคะ ว่าเป็นโสดหรือสมรสนั่นเอง เดี๋ยวตัวอย่างนี้จะเลือกเป็นโสดนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้กดถัดไปค่ะ หน้าที่สองจะเป็นการกรอกข้อมูลรายได้ ซึ่งการค้าขายออนไลน์เนี่ยจะเป็นรายได้ประเภทที่แปดค่ะ คือเงินได้จากธุรกิจการพาณิชย์เกษตรอุตสาหกรรมขนส่งหรือเงินได้อื่นๆนั่นเองค่ะ ให้กดระบุข้อมูลลงไปเลยนะคะ ตรงประเภทที่แปดนั่นเอง หลังจากนั้นเลือกประเภทธุรกิจค่ะ ซึ่งค้าขายออนไลน์เนี่ยเราจะเป็นเลือกการขายของนอกจากที่ระบุไว้ในข้ออื่น ซึ่งผู้ขายไม่ได้เป็นผู้ผลิตค่ะ หลังจากนั้นให้กรอกข้อมูลเงินได้ทั้งหมด ซึ่งข้อมูลเงินได้ทั้งหมดตรงนี้ค่ะ จะเป็นรายได้ทั้งปีเลย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งข้อมูลรายได้หรือตัวเลขตรงนี้เราจะนำมาจากแพลตฟอร์มต่างๆที่เราค้าขายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการนำตัวเลขจากแพลตฟอร์มต่างๆ มากรอกตรงนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างรายได้จากการขายของออนไลน์บนแพลตฟอร์ม TikTok รายได้ค่าขายสินค้า ลบด้วยส่วนลดร้านค้า บวกด้วยค่าส่งจากลูกค้าค่ะ ตัวอย่างนี้ค่ะก็จะเป็นยอด สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบจุดเจ็ดเจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นสำหรับแพลตฟอร์ม Shopee ค่ะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ โดยตัวอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีราคาสินค้า ลบด้วยส่วนลดสินค้าจากผู้ขาย จำนวนเงินที่คืนให้กับผู้ซื้อ โค้ดส่วนลดที่ออกโดยผู้ขายนะคะ แล้วก็บวกด้วยค่าจัดส่งที่ชำระโดยผู้ซื้อค่ะ ตัวอย่างนี้รายได้ที่มายื่นภาษีก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ บาทนั่นเองค่ะ แพลตฟอร์มต่อไปเป็น Lazada ค่ะ เราจะใช้หน้ารายงานการเงินตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดมีส่วนลดร้านค้าเนี่ยก็มาหักออกด้วยนะคะ แต่ตัวอย่างเนี้ยมีเพียงรายการขายนะคะ เราจะใช้ยอดรายได้จากการขายค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทในการยื่นภาษีนะคะ ในส่วนของ Lazada เนี่ยจะแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็คือว่าเรื่องของค่าขนส่งค่ะ ซึ่งค่าขนส่งเนี่ยทางขนส่งเก็บจากลูกค้าโดยตรงค่ะ ไม่ผ่านเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องนำค่าขนส่งมาบวกเป็นรายได้นะคะ อ่ะนี่เลยค่ะ จะเป็นตัวอย่างในการนำข้อมูลรายได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ในการค้าขายต่างๆ มากรอกข้อมูลในการยื่นภาษีค่ะ เมื่อเรารวบรวมรายได้ทั้งปีและทุกแพลตฟอร์มมาแล้วนะคะ เราก็มากรอกข้อมูลเงินได้ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวอย่างนี้สมมตินะคะว่าเรามีเงินได้ทั้งปีเนี่ยจากการค้าขาย หนึ่ง ล้านบาทภาษีหักรายจ่ายไม่มีนะคะ
ภา
ก็กรอกศูนย์ลงไปเลยค่ะ ในการเลือกหักค่าใช้จ่ายเราสามารถเลือกได้ว่าจะเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงค่ะ ถ้าเรามีการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายเก็บเอกสารค่าใช้จ่ายครบถ้วน และมีต้นทุนที่มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำก็ให้เลือกเป็นค่าใช้จ่ายแบบตามจริงค่ะ แล้วก็ต้องมีการแจกแจงข้อมูลค่าใช้จ่ายลงไปตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้เก็บข้อมูลเลย ก็ให้เลือกเป็นแบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปค่ะ เดี๋ยวตัวอย่างนี้จะเลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเสียภาษีเท่าไหร่ค่ะ เลือก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็สามารถดูวิธีในการคำนวณด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดบันทึกก็จะกลับมาหน้าของรายได้นั่นเองค่ะ ก็จะมีข้อมูลรายได้ที่เรากรอกลงไปนะคะ นี่เลยค่ะประเภทที่ แปด หนึ่งล้านบาท อ่ะถ้าเรามีรายได้อื่นก็สามารถกรอกเพิ่มได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะกดถัดไป หน้าถัดไปจะเป็นหน้าของค่าลดหย่อนนั่นเอง ตัวอย่างนี้จะมีค่าหย่อนส่วนตัวขึ้นมาแล้วนะคะ หกหมื่น ใครมีค่าลดหย่อนอะไรเพิ่มเติมกรอกลงไปได้เลยค่ะ ตามที่เรามีการจ่ายจริงลงไปเลยค่ะ เมื่อกรอกค่าลดหย่อนเรียบร้อยแล้วด้านล่างค่ะ ภาษีที่ชำระไว้แล้ว ถ้าตอนครึ่งปี ตอนยื่นแบบภงดเก้าสี่มีภาษีที่ชำระไว้แล้ว ให้กรอกตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือตัวอย่างเนี้ย หนึ่งพัน บาท อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าสรุปกันค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็นหน้าสรุปรายได้หักค่าใช้จ่ายลดหย่อนส่วนตัวนะคะ แล้วก็อันนี้เสียภาษี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่เลยค่ะ จะเป็นขั้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างในการวิธีในการคำนวณค่ะ เราก็กดกลับมานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ภาษีที่ชำระจริงๆเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เพราะว่าตอนครึ่งปีเนี่ยเราจ่ายไปแล้ว หนึ่งพัน เห็นไหมคะ แล้วก็สามารถผ่อนได้ด้วยนะคะ ถึง สาม งวดเลยค่ะ ก็จะมีขึ้นในระบบให้เลยนะคะ ถ้าเกิดเรามีภาษีที่ต้องชำระเนี่ยมากกว่า สามพัน ก็สามารถผ่อนได้ค่ะ เลือกว่าต้องการรับ เอส เอ็ม เอส ในการแจ้งเตือนชำระงวดที่สอง สาม หรือไม่ หรือต้องการอุดหนุนพรรคการเมืองหรือเปล่านะคะ เมื่อเลือกแล้วให้กดถัดไปเลยค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้าให้ตรวจสอบแบบนะคะว่ามีความถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วกดยืนยันการยื่นแบบเลยค่ะ หากมีภาษีที่ต้องชำระจะมีช่องทางในการชำระเงินขึ้นปรากฏขึ้นมานะคะ เราก็สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ